จักรยานเล่นกัน Mihin mennään?
No ihan.
Ui, kylmä. Ilma kohta lähtee. This way Matti ajaa.
Häh?
This way sinä ajaa. Kumpi? This way.
This way I go all around.
Ui.
Täällä on vaihe rikki täällä, näkyy.
Joo.
Häh?
Joo.
Ei, kun se onkin kahvassa.
Brake di. How you brake? Onko oi? Can,
Like normal.
uh, can brake or not? Matti. <laughs>
Olepa varovainen.
Joo. Tässäkö?
Eikö suora?
Suora. Aus.
Tai voidaan myönnä se.
Kyllä. Minä pitää kiinni tässä.
Ei, ei.
ปั่นจักรยานเล่นจ้า อุ้ยหนาว อากาศดี อากาศดีแต่เย็น แดดออกแต่หนาว เฮ้ย ไม่ค่อยได้ปั่นเจ็บตูด This way that's ดอกไม้สวยมาก สีขาวๆนู่น Eka pitää laittaa lisää ilmaa tässä.
Mitäkö?
Turn here. <laughs> ชัดเลย ปั่นจักรยานเล่นยามเย็น อากาศก็เย็น หนาวเหน็บ Suu liikkuuเลยเลยเลยเอาเตอะตุเลยอ๋อ Niitä mennä. เตรียมออกเดินทาง มีรอบๆหมู่บ้าน ปั่นจักรยานเล่นรอบหมู่บ้านซาเรนกุละ
Nyt vähän lämmin.
Nyt on lämmin aurinko paistaa. Minä kokeilen vaan. Sata vettä kohta.
Joo.
Kohta, koko, koko viikko, mutta ei tule. <laughs> Joku odottaa maanantai. ตื้อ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 ตรงนี้สี่แยกสี่แยกไฟแดง อันนี้คือห้าง S Market S Market เราชอบมาซื้อของตรงนี้ นี่เป็นปั๊ม ปั๊ม gasoline station สี่แยกไฟแดง ตรงนี้มีห้างสองที่นู่น K-Market แล้วก็ S Market ตรงนี้เป็นปั๊มอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีร้านกาแฟข้างใน Saako mennä? โอ้ย saako ตรงนี้คือปั๊มอีกที่หนึ่ง ปั๊มมีสองที่ อันนี้คือห้าง K-Market ห้างยังเปิดอยู่ นี่ห้างก็ยังเปิดอยู่ โอเค ไปกันต่อ ตรงนี้เป็นร้านพิซซ่า Onko hyvä Matti? Kaikki okei?
Kylmä.
<laughs> Minun nenä nuha myös.
Minulla myös. Ja silmästä valuu vettä.
Silmä on, joo. Silmät lai kuu, you know.
Joo.
Silmät and suu and käsi, kädet. ตรงนี้สนามฟุตบอล ตรงนี้ลานจอดรถสนามฟุตบอล เด็กก็จะชอบมาออกกำลังกายตอนช่วงเย็น
Haluatko pizza?
En halua. Haluatko sinä?
Haluatko olut?
Haluatko sinä? Minä en tiedä, sä juo yhdeksi. Jos kylmä vai. ตรงนี้คือที่เต้น
Tuli ihan kylmä ilma juoda.
Joo.
Mennään kotiin.
<laughs> Joo, saa mennä. อันนี้เป็นตึกเก่า เหมือนเมื่อก่อนเขาเขาเคยทำฟาร์มตรงนี้นะ คนเคยทำฟาร์ม เขาจะเหลือไว้ อันนี้คือ ร้านพิซซ่า ตรงนั้นเป็น สถานที่ฮอทดอกที่ให้เด็กเข้ามาเล่นกัน ตรงนี้ ตรงนี้บ้านคนขึ้น เยอะ เสร็จปีนี้ ปีที่แล้วยังวางแผน ถมถมดิน ปีนี้อันนี้นะ ปีนี้เสร็จละบ้านแถว เร็วมาก นี่ตอนนี้เสร็จ เร็วมากเลย เมื่อก่อนเป็นป่า ป่าดอกไม้แบบเนี้ย เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้ ฝั่งนี้มีแต่บ้านคนใกล้ห้าง ใกล้ร้านขายยา ช้อปปิ้งง่าย อันนี้แม่นนะ รถมอบปะ <laughs> เออตึ๊ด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  เจ็บฮิปเลย นี่บ้านหลังนี้หลังใหญ่บ้าง โอ้ยเนอะ aurinko paistaa hyvä. เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคน ตรงนี้มันเป็นบ้านร้างบ้านเก่า เดี๋ยวเจ้าของเขาน่าจะขายแล้วก็รื้อออกทำบ้าน น่าจะมีคนซื้อ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ location ดีมาก ตรงนี้เหมือนกัน ไม่ช้าไม่เร็ว ตรงนี้ต้องเป็นบ้าน Turn right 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 ตรงนี้คือแม่น้ำ บ้านอยู่ติดแม่น้ำหลายหลัง Nuori ajaa. Nuori ajaa ruoho. Leikkaa ruoho. ดูเด็กตัดหญ้า เห็นไหมไกลๆนู่น <laughs> ตรงนี้ด้วยก็จะเป็นบ้านคน คนก็ชอบเอารถบ้านมาใช้งานแหละ หน้าร้อน ไปเที่ยวหน้าร้อน นี่บ้านแต่ละหลัง ดอกไม้สวยมากเลย ตรงนี้อีกซอยหนึ่ง บ้านตรงนี้ก็สวยนะ อันนี้ดอกไม้เหมือนดอกมะลิซ้อนเลย ดอกนี้เหมือนดอกมะลิซ้อน เด็กก็ยังเล่นอยู่เลย นี่คือบ้านเราเอง Nopea. Nopea ฮะ เบรก <laughs>